เอาละครับผมก็สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ผมอยู่เกม
เร็วเกินพี่เร็วเกิน
เดี๋ยววันนี้เปิดแม่งเปิดดีๆไม่ได้เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่เกม
<laughs>
Minecraft นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Puzzle and Power ปากัว Puzzle นั่นแหละ Puzzle นะผมวันนี้อยู่กับ First Oxygen ว้าวน้องถามว่า First เนี่ยหายไปไหน
ครับ
First เน็ตโดนตัดครับเหมือนเดิมทุกครั้งที่เราที่มันหายนะผมนี่ก็คือคำแนะนำนะครับในสมุดเล่มนี้First Solo สิน้อง
อืมก็ไม่ต้องแปลหรอกมั้ง
จริงไม่ต้องแปลอะไรมากคือแบบจะเล่นนะผมแล้วก็
<laughs> เพราะว่ามันก็แบบเดิมๆอ่ะ jump boost ก็ไอ้บล็อกเขียว
ใช่ เขาก็บอกว่า
speed ก็น้ำเงิน
เขาบอกว่า power อะไรอย่างเงี้ยมันแบบก็บอกว่าสีเขียวเนี่ยเป็นจัมป์กับ boost กระโดดสีน้ำเงินเนี่ยคือ speed นะขนแกะสีน้ำเงินเนี่ยเรวีก็แบบสีชมพูก็แบบบินอะไรก็ว่าไปประมาณนั้นสำหรับแนะนำแต่ละสีก็คือเก็บไว้ดีที่สุดนะครับเผื่อเราแบบไม่รู้ไงเผื่อเราโง่เรื่องสี
ใช่ ใช่เผื่อเราลืมเผื่อเราลืม
ป่าแบบนี้ให้เล่นคนเดียวนะครับแต่เราจะเล่น2คนมีที่ไหนอะที่กลุ่มพวกเราที่แบบจะเล่นคนเดียวไม่มี
ใช่
มันไม่ใช่กลุ่มมึงเริ่มไปเหรอเฟิร์สก็คือแบบนี้ผมก็คือถ้า
มันมีเวลาด้วยเหรอพี่
มีถ้าใครผ่านนะครับก็เวลาเราไปซีเรียสใครผ่านด่านหนึ่งก็เราจะให้ TP ด้วยกันได้โอเคไหมผมว่ามันจะเริ่มพี่ว่าจะเริ่มยากด่านท้ายอะเฟิร์ส โอเคเฟิร์สขึ้นไปดิ
อันนึงกำลังไอ้นี่อยู่
อุ้ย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 
ได้แล้วอ่ะตรงนี้ขึ้นไม่ได้นี่หว่า
เห็นนะ speed ผ่านแล้วเฟิร์สเดี๋ยวพี่ไป checkpoint ให้นะเดี๋ยวพี่ไป checkpoint ให้โอเคอันนี้เขาให้เลือกอันใดหนึ่ง
อ่ะ ผ่านละ
โอเคผ่านแล้ว speed เฟิร์สอันนี้เลือก speed
โอ้ยล่วง
นั่นแล้วกดสีเขียวกดสีเขียว warp
<laughs> โอเคได้แล้วก็อันนี้วิ่ง เอ้าโดดไม่ขึ้น
พี่ไปก่อนนะเฟิร์ส
ไปเลยพี่
โอ้ยนี่โคตรยากอันนี้โคตรยาก
ไอยพี่ผมโดดไม่ขึ้นจริงนะเนี่ย
TP มา TP มา
ไม่เราจะไม่ TP เราใช้ความพยายามของตัวเอง
ผ่านแล้ว speed แล้วกระโดดโอเคพี่ไปก่อนนะเฟิร์ส ไปครับผมบินครับผมสีชมพู
โอเคผ่าน อ้าว เอ้ยไม่ถึง
เฮ้ยพี่เฟิร์สก็บานหนึ่งพี่ได้หนึ่งว่ะ แล้วก็ speed ครับผม โอ้โหล่วง ยากไหมน้อง
พี่ผมขึ้นไม่สุดอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ยากไหม ยากไหม
ยากมาก
วุ๊บ แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะอ้าวชิบหายละ
<laughs> ผมกลายเป็นจอมอ้าวอ๋อออกนี่
อ้าวโอเคเฟิร์สขอบคุณมาก <laughs> เล่นสองคนไม่ถึงแค่แม่งเอาของเข้าตัวให้เรา
อ้าว
เฟิร์สไม่ไหวแล้วที่พี่มาน้อง เอาของหาย โอเค
เออแล้วตรงนั้นมันจะไปไงวะอ้าวพี่ทัน
เนี่ย กระโดดเพื่อเอาเนี่ยกระโดดไปเอานี่ก่อน speed ก่อนไงเนี่ยปึ๊บ เฟิร์สไปก่อน
ฟุบอ้าวล่วง
นี่ checkpoint แล้วโอเคแล้วก็อีกอันนึง
<laughs> กด โอเคกดเออกด speed ไม่ทันไม่เป็นไรโดดได้
แล้วก็มันให้เอาสีมันให้
นี่
เอาสีเขียว โอเคนี่มันให้เอาสีเขียวที่นี่แล้วก็วู้
เอะ
พี่ว่าตรงนี้ด่านพวกนี้มันยังไม่ยากไอ้เฟิร์สนี่มันให้เอาสีเขียวกับรอบนึงเฟิร์สลงมาเอาสีเขียวอย่างนี้ก่อนแล้วกลับไป
อ๋ออันนี้ speed
อันนี้ยากละ
อ่าล่วง
อันนี้ยากละ
อ่าผ่านเลย
อันนี้ต้องมีสีเขียวด้วยพี่ว่า
ใช่ใช่อันนี้ต้องไปสีมีสีเขียว จังหวะเนี่ยเอ้ยไม่ทันโอ้โห
โอ้โหแล้วจะเป็นยังไงวะ เฮ้ยตอนนี้เราจะไปยังไงเฟิร์ส ไปเราต้องมี
อันนี้ ได้ไหม
สีเขียว
พี่ไปดิ
ไม่ได้ไม่ถึงเราต้องมี speed ด้วยอย่าพี่กลับไปเอา speed ให้เฟิร์ส
โอเคพี่
โอ้โหโอเคอย่าพี่กลับไปเอาให้นะ
ผมกลับเองดีกว่าไหม
คืออันนี้มันให้กลับมันให้ใช้สีเขียวกลับเว้ยเนี่ยเห็นปะ
ผมกลับแล้ว
แล้วพี่ก็กลับเอาเฟิร์สอยู่ด้านเลยดีละ
อ่ะ ได้
แล้วเฟิร์สลงเอาสีเขียวลงเอาสีเขียว
ลงเอาสีเขียว
แล้วขึ้นไป
อ้าวเราจะเกิดอ๋อโอเคพี่
แล้วก็ speed ไป speed ให้ถึงนะ
โอ้พี่แล้วผมไม่ค่อยเก่งด้วยนะ <laughs> พี่
เดี๋ยวพี่ก็รอกดสีฟ้า
ขอกระโดดหน่อยขอกระโดดหน่อย
กระโดดใช่ไหมได้เลย
เอาสีเขียวให้หน่อย
อ่ะ
อ่า แล้วก็อันนี้
พร้อม
เรา speed
โอ้ต้องกระโดดก่อนแล้วก็ speed
<laughs> พี่เอาสีเขียวให้หน่อย
ได้ยัง
ไม่ได้ไม่ได้เออได้แล้วพี่
พี่เอาสี
ผมผ่าน
ดีมาก
อ่ะอันนี้ผมเหยียบไปให้ละ
โอเคนั้นเรา TP ไปแล้วครับผมเกมนี้คือเกมสามัคคีคือพังนะครับผม
คือพังใช่ไหม
ใช่เกมสามัคคีคือพังโอเค
<laughs>
ฮึบบินต่อเฟิร์สถึงนะเฟิร์ส
โอเคพี่
TP ไปดิ
checkpoint ใช่ไหมไม่ผมฆ่าตัวตายได้ถ้าพี่ checkpoint แล้ว
อึบอันนี้มีดำว่ะดำคืออะไรวะ
โหลด checkpoint พี่โหลด checkpoint
อ๋อกลับมา checkpoint
อ๋อโอเคโอเคอันนี้เข้าใจละอันนี้ให้เราลงไปเอาสีฟ้ากับสีดำพี่
อ๋อแล้ว ก็กดสีดำ
แล้วเราก็กดสีดำกลับมาใช่
อ๋อ โอเคแล้วสีเขียวนี่คือจัมให้ไปเอาจัมเหรอโอ้โหบานเลย แล้วกลับ
โอ้พี่ขอบคุณได้มาเต็มเลย
ไปเอา checkpoint what the fuck
<laughs> What the fuck
คือเราต้องเอามันต้องเรียงระดับ โอเค speed
อ๋อเหมือนกับว่ามันต้องมี speed ด้วยหรือเปล่า
เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเฟิร์ส
โอเคโอเคพี่ ไอ้ผมว่า checkpoint อ่า
อันนี้คือเกมสามัคคีนี่หว่า
สามัคคีคือพัง
สามัคคีคือพัง โอ้ยอุ้ยต้องมีบินนี่หว่าโอเค
<laughs> โอเคผมผ่านแล้วพี่
ดีมากพวกเรานี่โคตรสามัคคีเลยเฟิร์ส
<laughs>
สามัคคีคือพัง
ตรงนี้บินได้
เอาบินจากไหนวะ
แล้วอันนี้ save อีกทีหนึ่งมัน bug มา
เอา อันนี้กูไม่ใช่แล้วเอ้ยไม่ถึงว่ะอันเนี้ย
<laughs> ไม่ถึงเหรอ
แปลว่าต้องกลับไปเอาบินโอเค
นี่ โอ้โห
เฟิร์สรอนั่นแหละเฟิร์สได้บินเปล่า
ได้
ไปเกมสามัคคี
พี่เอาใหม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 ่กดใหม่กดใหม่กดใหม่ โอเคบินบินบินโอเคกดอีกพี่
นี่ไงพี่ขึ้นเองก็ได้เฟิร์ส
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาขึ้นไม่ถึงว่าเฟิร์สไม่เอาบินมาอีกเลยไม่เอาบินอีกไม่เอาบินอีก
<laughs>
โอ้โหเกมนี้
เอาผมร่วงเอ้ย
ไปเกม
อ้าวชิบหายแล้วไปไม่ได้แล้วหนึ่งกลับมา
โอเค
อ่ะได้แล้วพี่
ได้แล้วอ๋อบินโอเค checkpoint แล้ว มาเฟิร์สมา โอ้โคตรสามัคคีอ่ะ
โหลด checkpoint
เกมโคตรสามัคคีอ่ะ
อ้าวทำไมผมอยู่วันนี้วะทำไมผมอยู่วันนี้วะ
เฮ้ย TP ไปดิ TP ดิ
อ๋อพี่โบ๊ทเนี่ยได้ละ
นี่อะไรอ่ะ สีเหลือง
อันนี้สีเหลือง
อ๋อคือแบบ infinity แบบอมตะนี่มันคือเลเซอร์
สีเหลืองทำไม่ได้ สีเหลือง invisibility พี่
ไม่ใช่เฟิร์สลองเดินดูเลยมันจะไม่อมตะเว้ยเฟิร์สลองเดินดูเลยเอา
อมตะดิผมไม่นี่แล้ว
โอเค
ผมกดมาแล้วนี่ไง
อันนี้คืออะไรอันนี้อ๋อนี่ต้องไปเอาลงไปเอา
อ๋อนี่ไงมันจะตายจริงด้วยพี่โอเค
jump ลงไปเอา jump แล้วก็กดสีเหลืองแฮฮึบฮึบ อึ๊บ
อ้าวผมตาย <laughs>
เอา โอเคไปเอา jump
อ๋ออันนี้โหลด checkpoint อันนี้ invi อันนี้ jump boost
โอเค jump สีเหลือง
โอเค
speed
อันนี้สี invi
โอเคแล้วกลับ checkpoint กลับ checkpoint ไปเอาสีเหลืองไปเอาสีเขียว
ผมไม่ได้สีเขียวมาอ๋อมันสูงสุดแค่3อันผมต้องทิ้งอันนึงโอเคพี่กดสีกดเขียวมาโอเคแล้วก็อันนี้กดจัมป์ ไม่ได้กดจัมป์เอาพี่เอาใหม่อันนี้ต้องกดไงวะมันขึ้นไม่ได้อะเด
ใช่เหรอ
เนี่ยมันขึ้นไม่ถึง
พี่ตาย
กดจัมป์แล้ว
อึ๊บไม่ถึงอีกนิดนึง
กดจัมป์แล้ว
เอ้ยไม่ถึงอีกนิดนึง
กดจัมป์แล้ว
ได้เอาได้เอาได้แล้วพี่เรา ตกเอาไว้
นี่ไงผมมานี่แล้วผมถึงแล้วโอเคพี่ผมกดแล้วบินขึ้นมา
โอเค นี่เกมสามัคคีคือพังครับผม โอเคเฮ้ยเฟิร์สนี้อันนี้ speed ว่ะวันนี้โอเคบิน ไม่ต้องใช้สีเขียวแล้วเว้ย
ผมกดบินให้ไงผมกดบินให้
มาเฟิร์สมา
ผมกดบินให้รัวๆเลย
เอาไปดิกระโดดเฟิร์สกระโดดอยู่ข้างนั้นกระโดดอยู่ข้างนั้นกระโดดอยู่ข้างนั้นโอเคกดสีเหลืองเสร็จแล้วกดสีนี้
อันนี้ให้กด
อุ้ยอันนี้ไม่ได้ว่ะ
อ่ะ
โอเคกดสีเหลืองก่อนแล้วกดบิน เอา ไม่ได้วะเอาสีเหลืองสีเหลืองมา โอเคบินก่อนแล้วกดสีเหลืองครับผม เรียบร้อยเฟิร์ส
โอ้โคตรทีมเวิร์ก
หูนี่สี่สี
สี่สีเลยเหรอ
สี่สีเฟิร์ส TP มา
สองสีแล้วก็แทบตายนะ
checkpoint ก่อนแล้วกัน
checkpoint ใช่ไหม
TP มา
checkpoint ใหม่พี่ checkpoint ใหม่
โอเคอันนึงนะต้องเอาไปตัดวิ่งไป checkpoint โอเควิ่งไป checkpoint แล้ว
ผมไม่โหลดว่ะ
TP ไปสิTP เลยเกมสามัคคีไงสามัคคีคือพัง
โอ้
มี checkpoint มีอมตะ
เอ้ยอันนี้เข้าได้อ๋ออันนี้เราใช้ของหายเราน่าจะต้องใช้อันนี้ไปก่อนจริงด้วยไปกด checkpoint พี่เหยียบ checkpoint พี่ห้ามเดินกลับมา
โอเค
โอเคแล้วก็ผมกดอันนี้ กดนี่กดนี่แล้วก็ warp กลับ
อันนี้คืออมตะเราต้อง jump เฟิร์ส
อันนี้ jump ใช่ไหม
อมตะกับ jump
อันนี้ jump แล้วอมตะ โอเคผมผ่านละ
โอเค
แล้วพี่ก็กดใส่นั่นมาใหม่ใส่
เอาเลย
กัน jump
jump อะไร
ใส่อมตะมา โอเคผมครบละ
โอเค
อันนี้โอ้ยเสียวตาย
แล้วก็สีฟ้า
โอเคผมผ่านละ
ดีมาก
ผมกดได้ละ
เย้ ต่อไปคืออะไรต้องมี jump
ต่อไปอันนี้มี jump ผมมี jump อยู่นี่ jump อยู่นั้นโอเคส่วนอันนี้
speed
ด้านล่างไม่มีอะไรมีต้องใช้ speed
ต้องกลับไปเอา speed เหรอ
น่าจะใช่
speed กับสีเหลืองโอเคพี่กลับไปให้โอเคจัมป์กลับไปโอเครู้แล้วดีนะเอามาตะมาด้วย โอเค เอามาตะกับจัมป์ใช่ไหมไอ้ speed
นะพี่
เอามาตะกับ speed
โหลดจริงก่อนโอเค
เอามาตะกับ speed ใช่ไหม ใช่
โหลดไม่เอาโหลดไม่เอาอมตะผมมีอมตะผมมีจัมป์ผมมีเอา
เอา
speed เอา speed สีเหลือง
สีฟ้า speed กับสีฟ้า
โอเคผมลืม
โอเคลุยเฟิร์ส
โอเคผ่านละ
ย่านี่แหละ teamwork teamwork teamwork
อันนี้น่าจะต้องโดดไปเอาก่อนแล้วก็โดดใหม่
จัมป์แล้วก็นี่สีแดงแล้วก็มันจะรีไว้มันจะรี
นี้มา
จะรีทิ้งว่ะ
อ๋อไม่เป็นไรข้างหน้ามีพี่ข้างหน้ามี
มีสีเทานี่คืออะไรอ่ะ
สีเทาคือ
set
set checkpoint
อ๋อ set checkpoint ไอ้ที่นี่โคตรเท่อันเนี้ย
งั้นสงสัยอันนี้เราต้องใช้กระโดด
ไปสีเขียวนะโดด
โดด โอเคอ่ะกระโดดมา
อ่ะเข้ามา
checkpoint ยัง
จะพี่ checkpoint ก่อนโอเคเช็คละ
แป๊บนึงนะผมเดินไปนี่เอาสีดำโอเคเรียบร้อย
ตรงนี้ต้องใช้บินว่ะเฟิร์ส
อันนี้เหลือง
อี speed ลอง speed ดู
น่าจะต้อง speed กับ
โอเคเดี๋ยวพี่ลงไปให้
น่าจะต้อง speed กับกระโดด
เดี๋ยวพี่ลงไปให้โอเค speed ได้ยัง
โอเคพร้อม
แล้วก็เอาอะไรอีก
เอ้ยผมร่วง
เฟิร์สต้องเอานี้ไปเว้ยเฟิร์สต้องเอา speed กระโดดไปแล้วก็เอา save จุดไป
เอาอมตะด้วยเพราะว่าตรงนั้นมันมี
อมตะอยู่ที่อมตะ
ตรงนั้นมันเกาะสีอะไรวะ
อ่ะกระโดด
มี save checkpoint มีกระโดด ขาดวิ่งเดี๋ยวผมเอาวิ่ง
พี่ให้อ่ะ
วันหนึ่งเคลียร์ของกัน
แล้วก็ jump
โอเควิ่ง jump วิ่งกับ jump โอเคผมผ่านแล้วอ๋อแล้วก็ตายต้องมีเหลืองใช่
ต้องมีเหลืองด้วยอ่ะ
เอาวิ่งกับ jump มา jump
อ่ะ
ไม่มี checkpoint พี่เอาพี่กดสีขาวโอเค checkpoint ละ
พี่กดสีดำไปโอเค
โค้ดทีมเวิร์ก
มีบินกับสีเหลือง เอา checkpoint ด้วย
มีบินกับสีเหลืองข้างบนมี
โอเคเฟิร์สกดบินมากดบิน
กดบิน
โอเค
อ่ะกดละ
บินสีเหลืองโอเค แล้วก็พี่ checkpoint ให้ละเรียบร้อยเฟิร์สมาโอเคเหลือง ส้มคืออะไรวะส้มคือสลับอ๋อสลับวงจรเนี่ยบึ๊บเห็นนะเราเดินผ่านได้
อ๋ออันนี้เราต้องเอาอันนี้ก่อน
บึ๊บนี่ไงเดินผ่านได้เฮ้ยสีส้มเท่ว่ะ
นี่
ไป
รอโอเคไป
เบิร์ด ไปเฟิร์สไปโอเค
อันนี้เขียวใช่ไหม jump boost
มาแล้ว
เรียบร้อย
โอเคอมตะต้องอมตะก่อนหนึ่ง
เอ้ยมีอ๋อ color switch
อึ๊บโอ้นี่คืออะไรอ่ะเราต้องมี jump มาเฟิร์ส
ต้องมี jump เหรอ
ใช่
งั้นผม speed กลับไปแป๊บ
มึงกลับไกลจังวะ <laughs> กลับไกล
jump มาอยู่ตรงนี้ไง
โอเคนี่สลับ
color switch โอเค
โอเค
jump ละ
พี่ใช้ color switch ด้วยโอเค jump อีกทีนึงกดไปอีกทีนึงโอเคสลับแล้วก็ jump โอเคขอสลับอีกทีนึง
สลับ
โอเคอีกทีนึงโอเคผ่านโคตรทีมเวิร์กอ่ะ
ใครบอกแบบเล่นคนเดียว
ไม่ใช่แล้ว
แล้วแบบคนเดียวเนี่ย
อุ้ยคนเดียวไม่ผ่านจริงๆนะถ้าคนเดียวพี่ว่าไม่ผ่านยากมาก
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะไปเม้นคนสร้างนะครับผมควรให้เล่น2คน
อันนี้ต้องโดดข้าม
เฟิร์สเดี๋ยวเราไปเม้นคนสร้างนะเว้ยว่า
อันนี้ต้องจัมอันนี้มีจัมมี
แล้วก็สลับ
สลับ
แล้ว
สลับเอาสลับยังไม่ต้องใช้อันนี้ก่อน
ไม่มีจัม
โอเคแล้วก็สลับโอ้โหพี่อย่าเพิ่งใจเย็นผมกดเองสลับไหมพี่สลับไหม
โอเคส่งให้
ผมกดนะตรงนี้จะสลับไงวะพี่กดเหลืองกดเหลืองกดเหลืองแล้วก็กดสลับแล้วก็กดเหลืองกดสลับ
มึงสลับเลยก็ได้
กดจัม
มีแต่ speed ไม่มี jump
ไม่มี jump เหรอ
ไม่มีอันนี้พี่ต้องไต่พี่
กลับไปเอา
พี่เอา jump ให้แล้วเป็นไง
โอเค หนึ่งผมเอา speed ออกเอา jump มาใหม่
โคตรทีมเวิร์คครับ
กดอะไรวะลืมแล้วอันนี้ก็เดินผ่านโอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เป็นสีชมพู
บิน
ค้าง
บินต้องใช้สีเหลืองใช่ไหม
อันนี้ผมมีสีชมพูอยู่ตรงนี้โอ้ไม่ถึงไม่เราต้องบินข้ามไปฝั่งนู้นไงพี่
เนี่ยแล้ว
เราต้องบินข้ามไปฝั่งนู้น
พี่มีอมตะอยู่
พี่มีอมตะ
เนี่ยผ่าน
โอเคผ่านแล้วผมก็ฆ่าตัวตาย
อันนี้มีบิน
อันนี้มีบินมีกระโดดมี jump อันนี้เราต้องกระโดดก่อนแล้วค่อยไปบิน
แล้วก็บินบินอมตะโอเคข้างล่างมี jump โอเค checkpoint ก่อนโอเค checkpoint แล้ว
โอเค checkpoint แล้วใช่ไหมพี่ผมต้องเดินไปเพื่อที่ไปตาย
อมตะ
jump ตรงนี้
jump เฮ้ย jump ไม่ถึงว่าขอบินก่อนขอบินขอบิน
บินบินผมต้องย้อนกลับแป๊บนึงโอเคกดละ
โอเคนี่โคตรทีมเวิร์คครับบินทีนึง
กดละพี่
บินอีกทีนึง
กดละ
โคตรบันกูบอกเลยอยู่ตรงนั้นโอเค checkpoint
โอเคอันนี้ผม jump ผมเอา jump มากระโดดกดผิดอัน
โอเคบิน
อ๋อถือผิดอัน อันนี้เอาบินมาแล้วก็อันนี้มี speed ใช่ไหมมี jump โอเคบิน
ขอ speed หน่อยเฟิร์สเพิ่งเฟิร์สขอบินอีกทีนึง
ขอบินอีกเหรอ
เออ
ผมต้องย้อนกลับไปเลยใช่ไหม
นั่นแหละนี่แหละคนมันต้องมันสำคัญว่า speed speed ขอ speed
speed
โอเคอย่าพลาดบดอย่าพลาดบดโอเคผ่านโอเคบิน
ผมลอยตรงเนี้ย
บินโอเค checkpoint แล้วโอเคต้องสีเหลืองนะเฟิร์ส
ผมลองเนี้ย
เฟิร์สสีเหลือง
เอาหนึ่งผมเอาอันนี้ก่อนเหลืองเหรอ
เออ
ผมต้องขึ้นข้างบนโอเคจัมก่อนเอ้ยกดผิดอัน
เฟิร์สเอาเหลืองตรงนี้ได้เฟิร์สนะเอามา
แล้วก็เหลืองโอเคเหลืองละ
โอเคต่อไปบินโอเค
ผมเดินผมอยู่แค่ตรงเนี้ยพี่ไปคนเดียวเลย
ขอบิน ขอบินอีกขอบินอีก
ขอบินอีกเอาสองที่ตรงเนี้ยแหละเอาได้อยู่แล้วมีครบทุกสีตรงเนี้ย
บินไม่ถึงเอาอีกเอาอีกบินอีก
มีแม้กระทั่งสีเทาอ่ะเช็ค set point อ่ะ
โอเคมาบินอีกทีนึง
บิน
โอเค
ผมกดบิน
โดดสูงโอเคถึงแล้วเฟิร์สโอเคจบแล้วเฟิร์สจบแล้ว
19 นาที
โอ้โหโคตรยากเฟิร์สที่พี่มาเฟิร์สแบบนี้เราควรบอกเขาว่า
ไปมันมีที่ checkpoint อันนี้โหลด checkpoint
โอเคแล้วผม game mode เลยครับเชี่ยแบบอะไรเนี่ย
พี่โหลด checkpoint ที
เช็คแล้วเช็คแล้ว
แล้วก็ผมโหลดไม่ได้ว่ะ no checkpoint อ่ะไม่มี checkpoint โอเคงั้นผมตาย
โอเคเช็คแล้วเช็คแล้ว checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว
checkpoint แล้วไม่ได้โอเคงั้นก็โหลดอ่ะเรียบร้อย
จบแล้วโคตรยากเฟิร์ส game mode มาดูบินมาดูดีกว่า
ผมอยู่ข้างพี่อ่ะ
game mode มาดิมาดูเรามาอ่านคนสร้างก่อนให้เครดิตคนสร้างเขาก่อน
โอเค Thank you for playing นะครับผมก็มี <laughs> อ่านว่าอะไรวะปินกิพักนะฮะแล้วก็มีมาสเตอร์นาติมาสเตอร์นาตินะฮะ
มี at Twitch ด้วย at Twitch
ใช่มี at Twitter
เขาว่า thank you for player คือ
playing
playing คือ map เนี้ยแม่งไม่ได้เหมาะการเล่นคนเดียวทุกคนถามหน่อยเอาแค่ตรงนี้ด้วยคนเดียวคุณจะไปยังไงเพราะคุณต้องวิ่งกลับมาเอาของอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องมันกลับยากมันเล่นยากมาก
ดูดิดูแบบนี้ดิหูยยังยาวพวกเรา
ผมว่า มันเป็น map 2คนขึ้นไปแหละแต่แค่ว่า
ไม่เขียนผิดเปล่ามัน
เขาอาจจะทำ map ผิด
อาจจะเขียนผิดไงอาจจะเขียนผิดหนึ่ง
อาจ
player
คนที่เอามาลงอ่ะอาจจะเซ
เซตผิด
ตจุดเริ่มต้นผิดให้มันเป็นคนเดียวแทนเราก็เลยต้องมีการแก้ไขตรงนั้นเล็กน้อย
โอ้โหคือแบบโคตรยาวลองมาเล่นดูครับ map ของผมอยู่ใต้ description ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับและลองเล่นคนเดียวดูว่าคุณจะผ่านได้ไกลขนาดไหนแบบห้าม TP ห้าม game mode ถ้าไม่เชื่อผมนะครับผมบอกเลยว่าแบบนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เกินด้วยยาวมากแล้วพวกเราผ่านไปได้ไงดูดิ
โอ้โห ยาวจังวะ <laughs> ตอนแรกกะว่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะโอ้โห
ได้แค่ไหนก็จบได้ไหนแล้วนั้นก็จบ
แล้วจบเฉยเลย
โอ้โห
ดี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 
โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมแล้วอย่าลืมไปกดช่องเฟิร์สด้วยช่องเฟิร์สจะ 50,000 แล้วนะครับผมก็ไปติดตามเฟิร์สด้วยนะครับผมปีนี้อยากให้เฟิร์สได้100,000ก็เร็วแล้วผมต้องถามหาป้องไปไหนนะครับผมป้องกับม่อนเนี่ยนะครับม่อนมันติดเรียนนะครับไอ้ป้องเนี่ยกลับบ้านนะครับผม
อ่า ใช่ครับ
กลับไปช่วยแม่ขายของ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวกลับมาแล้ว
กลับไปช่วยแม่ทำธุรกิจทางบ้านนะครับผมนะฮะต้องแพ็คของส่งนะครับผมโอเคไว้เจอใหม่ครั้งหน้านะครับผมนะครับผมก็อย่าลืมนะผมเดเมเดเมเดเม
เดี๋ยวไม่ <laughs> เดี๋ยวไม่
โอเค โอเคผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย